มาดูรถโคมเก่าๆนะครับ แบบที่เป็นขีดๆแบบนี้นะครับ ถ้าใส่กับไฟ projector ที่เป็นแบบมินิจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ หลอด แอล อี ดี นะครับ ที่เป็นโคม projector ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะครับ Tuffoo หรือยังไง ของแถมครับเป็นหลอด ที สิบ แล้วก็มีสกรูนะครับ มีถุงมือ สีขาวมาหนึ่งข้างถ้วน นะครับ แล้วก็จะมีตัวเจ้าหลอดไฟพระเอกของเรานะครับ ตัวนี้น้ำหนัก ค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยครับ ใช้ได้เลยครับ มีพัดลมถึงสองตัวเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ดูเนื้องานแล้วคุณภาพดีครับ ตัวหลอดดูคุณภาพเนี้ยบเลยนะฮะ จะมี ตัวขาเสียบนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวกล่อง ควบคุมอะไรของมันสักอย่าง ซึ่งจะเห็นว่า มีคราบเลอะๆอยู่บ้างนะครับ ก็อาจจะ ก็ตามคุณภาพงานนะครับ ราคาประมาณ พันกว่าบาทนะฮะพันต้นๆเท่านั้นนะครับ ตัวท้ายหลอดเนี่ยจะมีพัดลมครับที่สามารถ ถอดแยกออกจากตัวหลอดได้นะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกนั่นเองนะครับ กว่าจะหมุนออกมาได้นะครับ หลายเกลียวเลยทีเดียว ก็จะเห็นว่าที่ด้านท้ายเนี่ยเป็นเหมือน เอ่อตูดของถ่านไฟฉายนะครับ ประมาณนั้น แล้วเราก็สามารถเอาตัวหลอดพัดลมเนี่ยนะฮะ หมุนกลับเข้าไปได้ อันนี้ลองที่หลอดเก่านะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี แบบ ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะสะท้อนกับจานฉายครับ จะเห็นว่า ฟุ้งแล้วก็แยงตามากเลย คราวนี้ผมก็ถอดยาง กันฝุ่นออกนะครับ ตัวนี้ เป็นของช่างไม่แน่ใจนะครับ ญาติเอาไปใส่มานะครับ ผมดูแล้ว น่าจะโดน ช่างฟันหัวแบะมานะครับ การถอดของหลอดตัวนี้ครับ ปรากฏว่าหมุนออกตามปกติไม่ได้ครับ ก็ต้องพยายาม แกะเอาตัวคลิปล็อกเนี่ย นะครับ ออกมาจากเบ้าให้ได้นะครับ ซึ่งพอถอดออกมาเท่านั้นนะฮะ ก็จะเห็นว่า มันมีลวดด้านในเนี่ยที่เกี่ยวอยู่นะครับ สรุปก็คือต้องถอด ทั้งลวดนั้นออกมาเลยนะฮะ พอดีว่ารถพอจะมีพื้นที่อยู่ นะครับ ลวดออกมาก็จะออกเป็นแบบนี้ ทีนี้ผมก็เอาไปประกอบ กลับใส่เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ พอลอง ใส่เข้าไปเท่านั้นนะครับ ก็เริ่มเอะใจแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมมันดันไม่เข้า เอ๊ะ หรือมันติดอะไร ได้ข้อสรุปว่า อ๋อ มันติดตัวบังหลอด นะครับ ซึ่ง ก็คิดหนักอยู่แป๊บหนึ่งครับว่า เอา เอายังไง ก็เลยไปเอาตัว เอ่อ ตัวงัดโอลิงนะฮะ มันจะ มันจะเป็นคล้ายๆเข็มแหลมๆนะฮะ ค่อยๆแซะ ค่อยๆแหย่ไป ปรากฏว่า เออ มันเริ่มขยับนะครับ พอมันขยับแล้วเนี่ย เราก็พยายามบีบๆ บี้ๆ มันออกมานะฮะ มันก็จะได้ ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะสามารถใส่หลอดของเราได้ ตามที่เราคิดไว้นะครับ ด้านในยังสดใสอยู่ครับ เพราะว่า ตัวหน้าไฟเนี่ยรุ่นนี้เป็นกระจกนะครับ ลองเทสไฟแล้วเห็นว่าหลอดไฟสว่าง มากเลยนะฮะ โอ้โห สว่าง ชนิดที่เหมือนเหมือนกับแดดกลางวันเลยฮะ สี่พันสามร้อย เค ผมลองวัดนะครับ ค่าลูเมนได้ประมาณ สามหมื่น กว่าถึง สี่หมื่น ลูเมนนะครับ ตัวยางกันฝุ่นก็ยังดีอยู่เลยครับ ต้องชื่นชมเลยนะฮะ ยี่ห้อ อะไรนะ โคอิโตะนะฮะ เออ ประมาณนี้นะ นะครับ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยแตกเลยนะฮะ รถ สามสิบ ปีละ นะครับ เราก็ลองเอาหลอดใหม่ใส่เข้าไป อันนี้สลับมาทางทำด้านซ้ายก่อนนะครับ เพราะว่ามันสว่างกว่า อ่า แล้วก็เอา น้ำยาบำรุงยางสักหน่อยครับ ใส่เข้าไปนะฮะ ให้มัน มีอายุที่ยืนยาวว่าอย่างนั้น สายไฟเนี่ยตอนแรกผมเอาออกด้านข้างนะครับ ปรากฏว่ามันปิดยางกันฝุ่นไม่เข้า ก็เลยต้องเอาสอดออกมาทาง ตูดของหลอดไฟตามปกตินะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวพัดลมเนี่ย หมุนกลับเข้าไป นะครับ หมุนหลายรอบพอสมควรครับ จังหวะนี้มันอาจจะไปเสียดสีกับยางกับสายไฟ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ เดี๋ยวมันจะพาเอา ชิ้นส่วนต่างๆขาดซะอีก นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ก็คราวนี้ก็มาลุ้นกันว่าแสงไฟที่ออกจะ สว่างมากน้อยขนาดไหน นะครับ ผ่านโคมไฟกระจกที่เป็นขีดๆแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งครับที่ผมเอา ตัวหมวกบังแสงเนี่ยออกนะครับ จังหวะใส่เนี่ย ก็ค่อยๆเล็งเหลี่ยมดีๆครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ แล้วก็เอา ตัวลวด คลิปล็อกเนี่ย ล็อกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ยางกันฝุ่นครับ ปิดให้ดี สายไฟ ที่หลอดไฟก็ร้อยออกมาตรงรู นะครับ ทดสอบหลอดไฟครั้งนี้ครับ ก็จะเห็นว่าไม่มีความแยงตาเลยนะ ถ้าก้มต่ำโอเคแหละ มันก็ต้องแยงนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่ไฟส่องสว่างไปถึง แต่ถ้าหากว่า ไม่อยู่ในระดับ ที่ ต่ำจนเกินไปไฟไม่แยงตาเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อดีครับ คราวนี้เราลองมาดูที่ ค่าลูเมนนะฮะ โอ้โห พบว่าค่าลูเมนนั้นตกลงไปเยอะฮะ อยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน ลูเมนเท่านั้นเองนะ จาก สามหมื่น นะ อันนี้เป็นช่วงกลางคืนนะฮะ ลองเอามาขับ นะครับ ทดสอบอยู่ ในถนนที่เริ่มมืดนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า เอ่อ หลอดไฟเนี่ยให้ความสว่างประมาณหนึ่งฮะ ความเห็นผมผมก็ก็ว่าไม่ได้สว่างมากขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่ามันมี โคมไฟที่เป็น ขีดขีดอยู่เนี่ยนะครับ แต่คัตออฟ ใช้ได้ครับ ลองไปขับถนนใหญ่แล้ว ไม่มีรถคันไหนสต็อปไฟหรือกระพริบไฟใส่ผมเลยนะฮะ แสดงว่าคัตออฟของมันใช้งานได้ดี